ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงบอกถึงแผนการของฮวากังเหยียนและเมื่อเป่ยเจินเจินได้รับรู้ นางก็หัวเราะขึ้นทันทีว่าเท่าแก่ฮวาช่างมีพรสวรรค์ในด้านนี้จริงๆฮ่าฮ่าหากพวกเราจับตัวพระบุตรสวรรค์ได้สำเร็จก็จะเป็นการเก็บเกี่ยวครั้งยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน บุคคลอย่างฮวากังเหยียนสมควรมองหาโอกาสตักตวงผลประโยชน์อยู่ตลอดเวลาและถึงแม้จะมีความเสี่ยงสูงแต่หากเป็นโอกาสครั้งสำคัญเขาจะไม่ปล่อยให้หลุดลอยไป เฉินเซี่ยงหัวเราะและส่ายหัวช้าๆข้าคิดว่าเรื่องนี้สมควรเป็นความท้าทายสำหรับเขา ฮ่าฮ่าพระวิหารแห่งสวรรค์คงนึกไม่ถึงว่าบุคคลที่พวกมันกำลังจะมอบหมายให้เป็นผู้คุ้มกันพระบุตรสวรรค์แท้จริงก็คือตัวอันตรายยิ่งกว่าใครฮ่าฮ่าเป่ยเจินเจินหัวเราะชอบใจยามนี้นางมองว่าพระบุตรสวรรค์เป็นดั่งลูกไก่ในกำมือของเฉินเซี่ยงกับนางแล้ว ผู้คุ้มกันพระบุตรสวรรค์สมควรมีมากกว่าหนึ่งคนด้วยเหตุนี้ฮวากังเหยียนจึงต้องการความร่วมมือจากพวกเราเฉินเซี่ยงกล่าว จริงสิพี่ชายปัจจุบันเท่าแก่ฮวาสมควรวางยาพิษตนเองไม่ใช่หรือ เป่ยเจินเจินกล่าว ดูเหมือนพระวิหารแห่งสวรรค์จะไม่ได้สงสัยในตัวเขาดังนั้นเขาก็เลยไม่จำเป็นต้องวางยาพิษตัวเองเฉินเซี่ยงกล่าว ในขณะนั้นเองทั้งสองได้ค้นพบแรงสั่นสะเทือนจากผืนดินก่อนจะมีกลิ่นอายพลังของภูตอสูรจำนวนมากปรากฏขึ้น เผ่าพันธุ์ภูตอสูรในอาณาเขตชั้นเซียนถือเป็นขุมกำลังที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงเพราะต้องทราบว่ามีขุมกำลังไม่มากนักที่จะสามารถระดมกองทัพนับล้านชีวิตและเคลื่อนทัพมาที่แดนหยวนเหนือได้ในเวลาอันสั้น แต่ถึงกระนั้นก็เป็นเรื่องน่าเสียดายเนื่องจากพวกมันต้องพบเจอกับบุคคลอย่างเฉินเซี่ยง ก่อนหน้านี้กองทัพภูตอสูรต้องประสบหายนะในดินแดนท้าพิภพซึ่งพวกมันยังไม่ได้รู้ว่าเป็นฝีมือของนายน้อยเฉินผู้นี้ บัดนี้เฉินเซี่ยงกับเป่ยเจินเจินเปิดใช้งานแผ่นยันลอบเร้นขณะที่กองทัพภูตอสูรยังคงเคลื่อนทัพเข้ามาในส่วนลึกของทะเลทรายชางหลาน แน่นอนว่าพวกมันไม่ได้เคลื่อนขบวนอย่างไร้จุดหมายโดยเป็นการติดตามร่องรอยที่เป่ยเจินเจินสร้างเอาไว้ หลังจากเป่ยเจินเจินเปิดใช้งานแผ่นยันลอบเร้นก็เป็นเรื่องยากที่ใครจะพบสัมผัสถึงการมีอยู่ของนางและเมื่อขบวนทัพภูตอสูรมาถึงจุดสิ้นสุดของร่องรอยพยัคฆ์ขาวพวกมันจึงต้องหยุดชะงักก่อนจะจัดตั้งค่ายพัก แม่ทัพใหญ่ก็คือชายชราหวังเซียนสามคนโดยมีรองแม่ทัพเป็นจุนเซียนยี่สิบ คน ยามนี้ชายชราหวังเซียนสองคนได้แยกตัวออกจากค่ายพักเพื่อออกค้นหาร่องรอยของพยัคฆ์ขาวพวกมันกำลังคิดว่าตราบใดที่พบเจอพยัคฆ์ขาวทั้งเจ็ดพวกมันก็จะสามารถสยบได้ด้วยกองทัพนับล้านชีวิต เป็นเพราะเป่ยเจินเจินจงใจทิ้งกลิ่นอายให้เหมือนเป็นพยัคฆ์ขาวที่อ่อนแอ ดังนั้นพวกมันจึงมีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่ง เมื่อตะวันตกดินเฉินเซี่ยงก็เตรียมดำเนินแผนการขั้นต่อไปและนั่นคือการปลดปล่อยสารพิษจากบนท้องฟ้า เฉินเซี่ยงควบคุมกระจกเทพหกวิถีทะยานสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าก่อนจะควบคุมให้กระจกเทพหกวิถีขยายขนาด ภายใต้ความมืดมิดของราตรีกาลจึงทำให้กองทัพภูตอสูรทางด้านล่างไม่สามารถค้นพบความผิดปกติจากบนท้องฟ้า กระจกเทพหกวิถีขยายขนาดใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้น ซึ่งปัจจุบันกระจกเทพหกวิถีถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นสีดำจึงกลมกลืนไปกับท้องฟ้าอันมืดสลัว เมื่อกระจกเทพหกวิถีขยายตัวได้ที่เฉินเซี่ยงก็เริ่มดำเนินการทันที เสี่ยวจิงเริ่มได้ เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มหลายวันมานี้เจ้าสมควรทำความเข้าใจเกี่ยวกับแผ่นภาพมายาขุนเขาและแม่น้ำได้มากขึ้น ใช่แล้วพี่ใหญ่ด้วยพลังของแผ่นภาพมายาการสร้างพายุฝนจึงเป็นเรื่องที่ง่ายดายอย่างยิ่ง เสี่ยวจิงกล่าวอย่างผ่อนคลาย ครั้นแล้วกระจกเทพหักวิถีก็ได้เหนี่ยวนำพลังงานจากมุกนภาโดยขับเคลื่อนผ่านแผ่นภาพมายาขุนเขาและแม่น้ำในขณะเดียวกันเฉินเซี่ยงได้ควบคุมสารพิษของอสุรกายหยวนหลงเข้าผสานกับเมฆฝนที่ก่อตัวจากกระจกเทพหกวิถี นี่คือสารพิษอสุรกายหยวนหลงชนิดพิเศษเมื่อสายฝนที่ปนเปื้อนสารพิษตกกระทบมันจะไม่ฆ่าชีวิตภูตอสูรในทันทีแต่จะกัดกร่อนเนื้อหนังและทำให้เลือดทะลักออกมาจนหมดตัวการอัญเชิญอาวุธเทพยักษ์ขาวจำเป็นต้องสังเวยด้วยการนองเลือด ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงปรับแต่งสารพิษอสุรกายหยวนหลงชนิดนี้ขึ้นมา ยามนี้ท้องฟ้าเบื้องบนกองทัพภูตอสูรถูกปกคลุมด้วยเมฆฝนหนาทึบซึ่งไพร่พลผู้สูรยังไม่ได้ค้นพบความผิดปกติ อย่างไรก็ตามหวังเซียนที่อยู่ในค่ายพักก็รู้สึกสังหรณ์ใจจึงเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าและพบว่ามันมีเมฆฝนหนาทึบ อย่าบอกนะว่ามันเป็นฝนพิษ ชายชราหวังเซียนอุทานอย่างตื่นตะลึง ปรากฏการณ์ฝนพิษที่ฆ่าชีวิตกองทัพภูตอสูรในดินแดนท้าพิภพได้เป็นที่รับรู้ของเผ่าพันธุ์ภูตอสูรในอาณาเขตชั้นเซียนซึ่งพวกมันมองว่าปรากฏการณ์นี้เป็นดั่งฝันร้าย ฉะนั้นเมื่อชายชราหวังเซียนได้พบเห็นเมฆฝนมันจึงฉุกคิดถึงปรากฏการณ์ฝนพิษและไม่คิดจะมองข้าม ปัจจุบันวิญญาณเงาปีศาจจับตาดูชายชราหวังเซียนทุกการเคลื่อนไหวและเมื่อเห็นว่าชายชราหวังเซียนนำตราหยกสื่อสารออกมาวิญญาณเงาปีศาจจึงจู่โจมเพื่อทำลายตราหยกสื่อสารทันที เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น ชายชราหวังเซียนอุทานขึ้นทันใดนั้นร่างกายของมันก็บวมโตสมควรเป็นการผันกายเข้าสู่ร่างอสูร ครั้นแล้ววิญญาณเงาปีศาจจึงปลดปล่อยพลังวิญญาณเข้ายับยั้งชายชราหวังเซียนเพื่อไม่ให้มันแจ้งเตือนเรื่องนี้ไปภูตอสูรตนอื่นๆแผนการปลดปล่อยฝนพิษของเฉินเซี่ยงได้มีการคำนวณถึงการหลบหนีของภูตอสูรเอาไว้แล้ว ดังนั้นต่อให้พวกมันรู้ตัวล่วงหน้าว่าจะมีฝนพิษแต่ใช่ว่าจะหลบหนีฝนพิษไปได้ง่ายๆนอกจากนี้ขับเคลื่อนพลังงานผ่านแผ่นภาพมายาขุนเขาและแม่น้ำยังส่งผลให้กระจกเทพหกวิถีสามารถปลดปล่อยเมฆฝนได้รวดเร็วและมีปริมาณมากขึ้น แน่ละว่าวิธีการนี้มีอัตราบริโภคพลังงานมากขึ้นซึ่งมันทำให้มุกนภาหลายพันล้านดวงอันตรธานหายไปภายในไม่กี่อึดใจ ปัจจุบันเฉินเซี่ยงมีมุกนภาอย่างล้นเหลือ ดังนั้นเขาจึงไม่ได้รู้สึกอะไรกับการสูญเสียมุกนภาในครั้งนี้ ตราบใดที่อัญเชิญอาวุธเทพยักษ์ขาวได้สำเร็จต่อให้ใช้มุกนภามากกว่านี้เขาก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่คุ้มค่าอย่างยิ่ง และแล้วสายฝนจึงได้โปรยปรายลงมายังผืนทะเลทรายชางหลานหลังจากผ่านไปไม่นานเหล่าภูตอสูรก็ได้ส่งเสียงร้องโหยหวน ภูตอสูรจำนวนมากล้มดิ้นอยู่กับพื้นขณะที่ร่างกายหลั่งเลือดออกมาอย่างไม่รู้จบและเมื่อเลือดหมดตัวมันก็สิ้นใจลง เจิน เจินเจินเริ่มได้ เฉินเซี่ยงกล่าว ในเวลานี้กระจกเทพหกวิธีลอยอยู่บนท้องฟ้าเริ่มการเหนี่ยวนำดวงวิญญาณภูตอสูรขึ้นมาด้านบนท้องฟ้า เป่ยเจินเจินที่ยืนอยู่บนกระจกเทพหกวิถีเริ่มการกลั่นละอองเลือดพยัคฆ์ขาวออกมาจากร่างกายก่อนจะใช้ละอองเลือดไร้มนตราชนิดพิเศษและดูเหมือนจะเป็นมนตราเฉพาะตัวของตระกูลพยัคฆ์ขาว เสียงพยัคฆ์ขาวคำรามกึ่งจากนภาสูงเฉินเซี่ยงรู้สึกว่ามันเป็นการอัญเชิญที่ลึกลับอย่างยิ่ง เจินเจินเจ้า เฉินเซี่ยงพบว่าเป่ยเจินเจินกลั่นละอองเลือดออกมาอย่างไม่รู้จบชัดเจนว่านางกำลังแบกรับความเจ็บปวดเอาไว้ เด็กโง่หากจะต้องสังเวยเลือดตนเองมากขนาดนี้ทำไมเจ้าถึงไม่บอกกับข้าก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับรีบนำเม็ดญาติวิหยวนออกมา โชคดีที่เขากลั่นปรุงเม็ดญาติวิหยวนไว้สำหรับอสุรกายหยวนหลง ดังนั้นเขาจึงมีเม็ดญาติวิหยวนเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตามหากเขารู้ว่าเป่ยเจินเจินจะมีการสละเลือดตนเองเขาจะกลั่นปรุงเม็ดญาติวิหยวนคุณภาพสูงให้กับนางโดยเฉพาะ เป่ยเจินเจินรู้แต่แรกแล้วว่าการอัญเชิญอาวุธเทพยักษ์ขาวจำเป็นต้องกลั่นเลือดตนเองเป็นจำนวนมากแต่นางไม่คิดจะบอกเฉินเซี่ยงถึงเงื่อนไขนี้เพราะกังวลว่าเฉินเซี่ยงจะล้มเลิกความตั้งใจในการอัญเชิญอาวุธเทพยักษ์ขาว ในสายตาของเป่ยเจินเจินมองว่าอาวุธเทพยักษ์ขาวมีความสำคัญต่อเฉินเซี่ยงอย่างยิ่ง ฉะนั้นต่อให้นางต้องสละเลือดมากเพียงใด นางก็ยินดีจะช่วยให้เฉินเซี่ยงได้รับอาวุธเทพยักษ์ขาว เจินเจินเจ้าเด็กโง่ เมื่อเห็นเป่ยเจินเจินปตุละอองเลือดออกมาไม่รู้จบเฉินเซี่ยงก็ตระหนักได้ว่าการสังเวยโลหิตของนางจะไม่สิ้นสุดลงง่ายๆละอองเลือดของเป่ยเจินเจินมีการกลั่นตัวและกลายสภาพเป็นหมอกโลหิตสีขาวนี่คือคุณลักษณะพิเศษของโลหิตพยัคฆ์ขาวซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการอัญเชิญอาวุธเทพยักษ์ขาว เฉินเซี่ยงปล่อยตัวกลุ่มอสุรกายหยวนหลังครั้นจึงออกคำสั่งว่าตาเฒ่าหยวนช่วยคุ้มกันข้าทีอย่าปล่อยให้ใครเข้ามาใกล้เป็นอันขาด เข้าใจแล้วเจ้านาย ตาเฒ่าหยวนตอบรับครั้นแล้วเฉินเซี่ยงก็ได้ควบคุมกระจกเทพหกวิถีเคลื่อนตัวลงมาอย่างช้าๆเมื่อเมื่อกระจกเทพหกวิถีมีระยะใกล้กับพื้นดินมากขึ้น มันก็สามารถเหนี่ยวนำเลือดภูตอสูรและดวงวิญญาณได้เร็วขึ้น สิ่งนี้สมควรร่นเวลาในการประกอบพิธีกรรมอัญเชิญได้ไม่มากก็น้อย เจินเจินพิธีกรรมต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหน เฉินเซี่ยงกล่าวถาม พยัคฆ์ขาวโฉมงามไม่ตอบอะไร นางยังคงไร่มนตราของตระกูลพยัคฆ์ขาวต่อไปขณะที่ร่างกายของยังคงปะทุละอองเลือดอย่างบ้าคลั่ง เฉินเซี่ยงถือโอกาสนำเม็ดยาสวิหยวนเข้าไปสกัดกลั่นในเตาเทพทาพิภพเพื่อยกระดับคุณภาพให้สูงขึ้น โดยคาดหวังว่าเป่ยเจินเจินที่เป็นเผ่าพันธุ์อสูรศักดิ์สิทธิ์จะได้รับการส่งเสริมอย่างมีประสิทธิภาพ จากการประเมินสถานการณ์เบื้องต้นเฉินเซี่ยงคิดว่าเป่ยเจินเจินจะต้องใช้เม็ดยาบำรุงพลังเลือดคุณภาพสูงมาก ดังนั้นเขาจึงใช้มุกสรรสร้างและมุกนภาจำนวนมากเข้าเสริมพลังให้กับเม็ดญาติวิหยวน แม้ยามนี้เป่ยเจินเจินจะมุ่งมั่นอยู่กับการร่ายคาถาแต่นางก็รู้ว่าเฉินเซี่ยงกำลังเคลื่อนไหวเพื่อช่วยเหลือนางด้วยวิธีการบางอย่าง เจินเจินพิธีกรรมอัญเชิญของเจ้ากำลังประสบปัญหาอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามพร้อมกับที่ป้อนเม็ดญาติวิหยวนใส่ปากของนาง เป่ยเจินเจินกระพริบตาช้าๆเป็นการตอบกลับว่านางกำลังประสบปัญหาจริงๆเมื่อค้นพบว่าการสังเวยโลหิตมีเงื่อนไขสูงมากเป่ยเจินเจินก็ตำหนิตนเองที่ประเมินพิธีกรรมอัญเชิญอาวุธเทพยักษ์ขาวต่ำไปและหากไม่ได้การช่วยเหลือจากเฉินเซี่ยงพิธีกรรมอัญเชิญอาจต้องล้มเหลวในไม่ช้า ข้าเดาว่าผู้ประกอบพิธีกรรมอัญเชิญจำเป็นต้องสละชีพ แต่เจ้าไม่ต้องกังวลเพียงกลั่นละอองเลือดต่อไปเรื่อยๆข้าจะพยายามสนับสนุนการฟื้นฟูพลังเลือดของเจ้าอย่างเต็มที่ เฉินเซี่ยงกล่าวข้ารับประกันว่าเจ้าจะไม่เป็นอะไรทั้งนั้น ดวงตาของเป่ยเจินเจินส่องประกายวาวามอันที่จริงนางพร้อมที่จะสังเวยชีพเพื่อเฉินเซี่ยงแต่การได้เห็นเฉินเซี่ยงพยายามช่วยเหลือทำให้นางรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก เจ้านายมีศัตรูกำลังเข้ามาหาพวกเรา ตาเฒ่าหยวนกล่าวมันเป็นภูตอสูรในขอบเขตหวังเซียน ตาเฒ่าหยวนเจ้าสามารถรับมือได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงเร่งถาม ไม่มีปัญหา ตาเฒ่าหยวนกล่าวภูตอสูรในขอบเขตหวังเซียนไม่ได้แข็งแกร่งเกินกว่าพวกข้าจะจัดการ ศัตรูที่กำลังเข้ามาก็คือชายชราหวังเซียนที่เคยออกค้นหาร่องรอยพยัคฆ์ขาวหลังจากพบว่ากองทัพของพวกมันพบเจอกับหายนะทั้งสองก็รีบกลับมาก่อนจะได้ค้นพบกลิ่นไอพยัคฆ์ขาวที่มาจากหมอกโลหิตของเป่ยเจินเจิน แน่นอนว่าอสุรกายหยวนหลงทั้งหมดสามารถรับรู้ถึงหมอกโลหิตพยัคฆ์ขาวที่มีความรุนแรงและโดยสัญชาตญาณของอสุรกายหยวนนั้นการได้พบอสูรศักดิ์สิทธิ์จะกระตุ้นความหิวกระหาย ดังนั้นอสุรกายหยวนหลงส่วนมาก จึงมีความปรารถนาที่จะกลืนกินอสูรศักดิ์สิทธิ์ อย่างไรก็ตามอสุรกายหยวนหลงกลุ่มนี้ไม่มีความคิดที่จะกลืนกินเป่ยเจินเจินเพราะพวกมันตระหนักได้ว่าพยัคฆ์ขาวโฉมงามนางนี้มีความสัมพันธะอันดีกับเจ้านายของพวกมัน ตาเฒ่าหยวนถ้าเช่นนั้นข้าฝากพวกเจ้าจัดการหวังเซียนทั้งสองด้วย เฉินเซี่ยงกล่าวเจ้าต้องยับยั้งพวกมันให้ได้เพื่อที่ข้าจะได้เก็บเกี่ยวจิตวิญญาณของพวกมัน เข้าใจแล้วเจ้านาย ตาเฒ่าหยวนตอบรับ ภายหลังจากได้ติดตามเฉินเซี่ยงอสุรกายหยวนหลงกลุ่มนี้ก็ไม่จำเป็นต้องกัดกินเนื้อมนุษย์หรือเผ่าพันธุ์อื่นเพื่อบ่มเพาะพลังเนื่องจากพวกมันได้รับเม็ดยาสนับสนุนจากเฉินเซี่ยง ทางด้านเป่ยเจินเจินในยามนี้นางยังคงร่ายมนต์ตามมรดกความทรงจำแห่งตระกูลพยัคฆ์ขาวขณะที่ร่างกายปลดปล่อยละอองเลือดมากขึ้นและมากขึ้น เทพอสูรพยัคฆ์ขาวมีกายเนื้อที่ทรงพลัง ดังนั้นประสิทธิภาพเม็ดญาติวิหยวนของเฉินเซี่ยงจึงไม่เพียงพอต่อเงื่อนไขของเป่ยเจินเจิน เพียงไม่นานเม็ดญาติวิหยวนคุณภาพสูงจึงหมดลงทว่าการสละเลือดของเป่ยเจินเจินยังไม่มีทีท่าจะสิ้นสุดในเร็วๆนี้ เมื่อการฟื้นฟูพลังเลือดมีเงื่อนไขต่ำกว่าการสละพลังเลือดเป่ยเจินเจินก็ตระหนักได้ว่าตนเองจะต้องจบชีวิตลงในการอัญเชิญอาวุธเทพยักษ์ขาวแต่ถึงกระนั้นนางไม่รู้สึกเศร้าใจแม้เพียงเล็กน้อย ผ่านไปนานเท่าไรไม่อาจทราบและแล้วการร่ายมนตราอัญเชิญจึงเสร็จสิ้นลงทว่าร่างกายของเป่ยเจินเจินยังคงปะตุละอองเลือดอย่างไม่จบสิ้นดูเหมือนพิธีกรรมอัญเชิญนี้กำลังจะกลืนกินกายเนื้อและจิตวิญญาณของนาง พี่ชายความฝันสูงสุดของข้าก็คือการได้พบท่านอีกครั้งที่สำคัญการได้อยู่กับท่านในหลายวันที่ผ่านมาทำให้ข้ามีความสุขใจอย่างยิ่งเป่ยเจินเจินกล่าวด้วยรอยยิ้มชัดเจนว่านางกำลังกล่าวอำลาพี่ชายข้าไม่เสียใจเลยที่ต้องจบชีวิตลงที่นี่หลังจากนี้อาวุธเทพยักษ์ขาวจะเป็นตัวแทนของข้าเพื่อต่อสู้เคียงข้างท่าน เจ้าเด็กโง่ข้าไม่มีทางปล่อยให้คนที่ข้ารักต้องตกตาย เฉินเซี่ยงโผล่เข้าจูบปากเป่ยเจินเจินพร้อมกับขับเคลื่อนทักษะสวรรค์ดับสูญชีวา เมื่อทักษะสวรรค์ดับสูญชีวาผสานเข้ากับร่างกายของเป่ยเจินเจินก็ทำให้ร่างกายของนางดูดซับพลังงานจากมุกนภาภายในกระจกเทพหกวิถีได้โดยตรงส่งผลให้กายเนื้อของนางมีการฟื้นฟูที่รวดเร็วยิ่งขึ้น เป่ยเจินเจินกอดเฉินเซี่ยงไว้อย่างแนบแน่นทั้งสองยังคงจูบกันโดยที่ทักษะสวรรค์ดับสูญชีวาทำหน้าที่ฟื้นฟูร่างกายของเป่ยเจินเจิน และแล้วก็มาถึงยามรุ่งอรุณอันมีแสงแดดสาดส่องเดิมทีทะเลทรายชางหลานเป็นสีเหลืองทองแต่บัดนี้มันแปรเปลี่ยนเป็นสีดำพร้อมกับมีกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง ท้องฟ้าด้านบนมีความผันผวนจากอำนาจพลังลี้ลับเมื่อว่าเสียงคำรามจึงปรากฏเสียงพยัคฆ์ขาวขนาดมหึมา เสียงพยัคฆ์ขาวนี้มาจากหมอกโลหิตที่เป่ยเจินเจินกลั่นด้วยละอองเลือดและมันสมควรเป็นหลักฐานที่ยืนยันว่าการประกอบพิธีกรรมอัญเชิญของนางไม่ได้ล้มเหลว ยามนี้เป่ยเจินเจินเอนตัวซบอ้อมอกของเฉินเซี่ยง นางเงยหน้ามองเสียนพยัคฆ์ขาวบนท้องฟ้าก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนล้าว่าพี่ชายอาวุธเทพยักษ์ขาวสมควรปรากฏในไม่ช้าแต่ข้าไม่นึกเลยว่ามันจะเป็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เจินเจินเจ้าไม่ต้องกังวลสิ่งใดทั้งนั้นต่อให้ปรากฏการณ์นี้ดึงดูดฝ่ายอื่นมาที่นี่แต่รับรองว่าจะไม่มีใครแย่งชิงอาวุธเทพยักษ์ขาวไปจากข้าได้เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มเจ้าเหนื่อยมามากพอแล้วข้าจะส่งเจ้าเข้าไปพักผ่อนในกระจกเทพหกวิถี เป่ยเจินเจินพยักหน้าอย่างไรแล้วท่านต้องระวังตัวให้มาก เฉินเซี่ยงยิ้มให้นางก่อนจะส่งนางเข้าไปยังห้วงมิติกระจกเทพหกวิถีจากนั้นเขาก็บอกให้เสี่ยวจิงอยู่เป็นเพื่อนคุยกับเป่ยเจินเจิน ตาเท่าหยวนนำพาผู้ติดตามของมันเข้าปิดล้อมชายชราหวังเซียนทั้งสองก่อนจะจัดการลงอย่างง่ายดายสิ่งนี้ทำให้เฉินเซี่ยงต้องประหลาดใจไม่น้อย ทางด้านวิญญาณเงาปีศาจก็ได้จัดการชายชราหวังเซียนอีกคนแล้วเช่นกัน ท้ายที่สุดกองทัพภูตอสูรนับล้านก็ถูกกวาดล้างไปอย่างสมบูรณ์ เฉินเซี่ยงควบคุมกระจกเทพหกวิถีลงจอดบนภาคพื้นยามนี้เสียนพยัคฆ์ขาวขนาดมหึมากำลังอ้าปากสูบพลังปราณพิพิธสวรรค์อย่างไม่รู้จบ ดูเหมือนว่าเสียนพยัคฆ์ขาวกำลังสั่งสมอำนาจพลังเพื่อเปิดประตูมิติให้กับอาวุธเทพยักษ์ขาว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ